สิงโตนำโชคเข้าสู่ทางธรรมบวชพระพร้อมไถ่ชีวิตควายท้องสองตัวเอาบุญมาฝากทุกคน นักร้องหนุ่มสิงโตนำโชคได้โพสต์ภาพตัวเองบวชเป็นพระยืนสำรวมอยู่หน้าโรงฆ่าสัตว์พร้อมกับบอกว่า ได้เดินทางมาไถ่ชีวิตควายท้องสองตัวเอาบุญมาฝากทุกคน โดยหลวงพี่สิงโตได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าหลวงพี่เดินทางไปไถ่ชีวิตควายท้องหนึ่งตัวจากโรงฆ่าสัตว์ พอไปถึงเจอควายท้องสองตัวเห็นแววตาควายแล้วเลือกไม่ถูกจริงๆครับ เลยเอามาสองตัวเลยครับ วันนี้เลยเอาบุญไถ่ชีวิตควายท้องสองตัวมาฝากโยมเพื่อนๆครับผมขอให้โยมเพื่อนๆได้บุญด้วยกันเยอะ ไม้ยมกเลยนะครับ หลวงพี่ขออนุญาตหยุดรับปัจจัยร่วมบุญไถ่ชีวิตแม่ควายท้องนะครับ เนื่องจากได้นับจำนวนปัจจัยที่โยมพี่น้องๆเมตตาทำบุญมาเพียงพอที่จะต้องใช้ไถ่ชีวิตแม่ควายท้องทั้งสองตัวแล้วครับ พรุ่งนี้หลวงพี่จะรีบแจ้งรายละเอียดนะครับ ขอให้โยมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้บุญด้วยกันเยอะๆเลยนะครับผมสาธุสาธุสาธุครับผม